มาต่อกันที่อีกหนึ่งโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่สายขมังเวทค่ะ จากบ้าน จี เอ็ม เอ็ม ที วี สำหรับซีรีส์เรื่อง Enigma สอง บุหงาหมื่นภมรค่ะ ที่นำแสดงโดยน้องวินเมธวินนะคะ แล้วก็คุณเต้ยจรินทร์พรนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากที่มีการเปิดโปรเจกต์ไปนะ เหล่าทีมงานนักแสดงเนี่ยก็ได้มีการเรียกว่าทยอยค่ะ เวิร์กช็อปกันมาเรื่อยๆนะจ๊ะ จนกระทั่งล่าสุดค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการเปิดกล้องถ่ายทำคิวแรกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ซึ่งทางโซเชียลของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็ได้มีการทยอยค่ะ ปล่อยภาพเบื้องหลังให้แฟนๆ ได้ติดตามความเคลื่อนไหวกันด้วย พร้อมเขียนแคปชั่นว่า เพลงพิณกับอาจิน เริ่มเดินเกมแล้ว แน่นอนว่าซีรีส์ของเราจะน่ารักสดใสเหมือนรอยยิ้มทั้งสองคนแน่นอน เชื่อได้แค่ไหนรอติดตาม เออ มันจะสดใสแบบนั้นใช่ไหม <laughs> มันจะสดใสแบบนี้จริงๆ ใช่มุ้ยทุกคนค่ะ เออ แต่ว่าก็เป็นภาพที่แฟนๆ ก็คือตื่นเต้นกันมากๆนะคะ เพราะว่าได้เห็นภาพนี้คือแบบตื่นเต้นแล้ว เพราะว่าเริ่มเดินเกมแล้วจริงๆ แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ เขาก็ได้มีการถ่ายทำเนาะคิวที่สองแล้วด้วย หุยแบบเหมือนมันก็ลุ้นเนาะแบบค่อยๆ ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาและที่สำคัญแฟนๆ ก็รอลุ้นเหมือนกันว่า last boss อย่างน้องไบรท์เนี่ย จะมาไหม จะมาตอนไหน จะมาหรือเปล่า จะได้เห็นกันในเบื้องหลังใดๆไหมเออนี่แต่ว่านี่ว่าในเบื้องหลังอะไม่น่าได้เห็นไหม น้องเขาน่าจะเก็บไว้เป็นแบบ top secret เออ แล้วค่อยไปแบบปล่อยตุ้มทีเดียวเลยนะคะ มีพี่ก็ว่ามีมีไหม เนาะยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันค่ะทุกคนค่ะก็อย่าลืมไปส่งกำลังใจให้กับเหล่านักแสดงกันได้เลยนะ รับรองว่าการกลับมาในครั้งนี้ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรเก่งกล้าสามารถท้าทายสู้ตาย Enigma สองแน่นอนครับผม
นะดูนะ
ถูกต้องแล้วนี่ตอนเป็นภาพตอนที่เขาไปเวิร์กช็อปกันเนาะเออ เอาจริงๆเคมีคู่นี้คือ มันก็เข้ากันอีกอะแม่
ครับ
การแสดงของทั้งคู่คือไม่ยิ่งใหญ่ไปกว่ากันเลยเออ เต้ยกินกับใครก่อนเลย <laughs> เขาก็เคมีสาธารณะทั้งคู่จริงๆนะคะ นี่แหละแม่คุณสมบัติของนักแสดง เล่นกับใครก็ได้เล่นกับใครก็อิน
ครับ
แล้วก็สามารถดึงศักยภาพในตัวเองออกมาได้อย่างแบบยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ยังไงก็รอติดตามอย่างที่คุณแอดมินเขาบอกแล้วกันเนาะว่าจะน่ารักสดใสเหมือนรอยยิ้มของทั้งคู่หรือไม่ รอติดตามจ้า